ก็เลยผมยังพบช่องนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นสอนรีวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันครับแล้วก็วิธีการเล่นก็คือนี่เลยช่องผม ช่องผมชื่อเต็นนะ กดออกแล้วครับผมก็นี่ก็คือช่องผมนั่นเอง ช่องผมนะอย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องผมนะ มันเป็นช่องน้องผมก็ช่องน้องผมนะครับเกมน้องผมก็จะเป็นแบบนี้ผมยืมมานะแค่ก็เดี๋ยวจะเข้าไปเกมบันทึกแรกสามก๊กเลยครับวันนี้จะมารีวิวรหัส โอเคครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวรหัสกันก็ขอโทษนะครับที่เสียงไปดัง โอเค นั่งวะ โอ้ผมมีรหัสสองรหัสเดี๋ยวผมจะรีวิวรหัสแรกก่อนแล้วกัน รหัสแรกโคตรตึง โอ้มันเป็นอะไรโคตรดังโอเคน่าจะได้ยินผมนะ โอเคเดี๋ยวหาเสียงดังแล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิว วิธีการแรกก็คือเราจะเข้าไปที่ ค่ายทัพ
ยอดคนถือกระบี่ยาวสามอย่าเลิกกระทำเพียงเพราะความดีนั้นน้อย
นี่ครับ ตัวผมจะมีเล่าปี
อย่าใครอยากลองเงา
ลิโป้
พวกไร้ประโยชน์อย่างพวกเจ้า
โจโฉ บางทองห้าดาว
ข้าจะตัดสิน วีรบุรุษ
กวนอ
คุณธรรมู มาก่อน รุดหน้าไม่มีถอย
และขอรับมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูค่ายทัพ นะครับดูก๊กกันเลย นี่ก็โชว์ให้หัวตุ้นเขาถูอีสีเลี้ยวเลี้ยวเจียวครับหัวเอียนครับ ต่อไปจ๊กก๊กผมจะถ่ายจ๊กก๊กผมชอบจ๊กก๊กจะมีเล่าปี่บังทอง กวนอู อุยเกียนแล้วก็จูล่งฮองตงเตียวหุย แล้วก็เกียนอุย ก็จะเป็นตัวที่ผมชอบมีซุนกวนไห่เกี้ยวลิวบอง บูซกซุนเกียน ลิโป้กองซุนจ้าหัวโตตั้งโต๊ะ มิติก็ยังไม่มีนะผมก็ แล้วก็ให้คนกลับไปที่ครับว่าข่าวสารผมก็จะมีท่านี้ จักรวาลหมุนวน แล้วก็ถ้าจะมีท่า อะไรว่าพระสัตว์พระทันแล้วก็เปลือกน้ำแข็งพันลี แล้วก็มังกรในจู่โจมแล้วก็สังขารวาลีนะฮะ แล้วก็อีกท่าหนึ่งจะมีท่าของไซสูจู้กับ หาแนวหน้าแหละ ผมยังไม่ได้ ผมยังไม่มีไทสูจู้ ผมต้องการหาไทสูจู้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่ ผมจะพาเราไปสู้อีกครั้งหนึ่ง ผมจะสู้กับคนนี้แล้วกัน มาเราจะไปตะโกมา ครับดูสู้กัน
ทำลายล้างทุกสิ่ง
ใต้ล่าคือของข้า
แช่แข็งไปครับ
รุ่งขาวทะลวงตะวัน
ตายแม่งตีเขาแรง
จันเซี่ยวชิงหลง
คอยดูเงากรีดนภาของข้า
โอ้มีลิปโป้ตีลูกตา
พี่น้องร่วมใจ
ลงตายโอเคครับ โอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็มีไว้ประมาณนี้กันก็คลิปนี้จบเลยนะครับขอปิดคลิปแป๊บประมาณนี้ก่อนนะครับ